ค่ะตัวอย่างถัดไปนะคะ สิบห้า x กำลังสองลบหกลบ สิบหก x ลบเจ็ดนะคะแยก สองวงเล็บ นะคะ x กำลังสอง แบ่งไปก่อนก็ได้ลูกนะคะแล้วตัวเลขที่เราจะนำมาแบ่งก็มีทั้งข้างหน้าและข้างหลัง นะคะเราก็ดูถัดมาว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรเป็นลบแสดงว่าสองก้อนมีเครื่องหมายต่างกันนะคะพอต่างกันก็มี วงบวกก้อนหนึ่งลบก้อนหนึ่งเวลาเราจับใกล้คูณใกล้กับไกลคูณไกลมันจะต้องหักล้างกันเพราะมันมีเครื่องหมายต่างกันนะคะต่างกันเท่าไหร่ต่างกันสิบหกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับมันมา แยกตัวเลขดูนะคะสิบห้าก็หนึ่งคูณสิบห้าหรือไม่ก็สามคูณห้าได้สองแบบนะคะ ส่วนเจ็ดเนี่ยได้แบบเดียวก็คือหนึ่งคูณเจ็ดถ้าครูจับคู่นี้นะคะสิบห้า คูณหนึ่งกับเจ็ดคูณหนึ่งมันไม่ได้ต่างกันสิบหกหรือจะเอาสิบห้าคูณเจ็ด กับหนึ่งคูณหนึ่งที่เหลือมันก็ไม่ได้ต่างกันสิบหกนะคะก็เลยลองมาจับคู่นี้ดูนะคะถ้าคู่นี้นะคะสามคูณเจ็ดมันจะได้เท่าไหร่คะยี่สิบเอ็ด ห้าคูณหนึ่งได้อะไรคะห้า สองอันนี้ต่างกันสิบหกไหมคะต่างกันสิบหกนะคะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราจะต้องเอา ข้างหน้าเนี่ยมาแยกเป็นสามคูณห้า จะไว้ใครไว้ข้างหน้าใครไว้ข้างหลังก็ได้นะคะสามคูณห้าและพอข้างหลังปุ๊บเราก็ต้องมาดูสามต้องเจอกับเจ็ด สามนี้ก็เป็นชนิดไกลคูณไกลนะคะเป็นเจ็ดนะคะแล้วก็ห้าต้องคูณกับหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นหนึ่งทีนี้ใครจะเป็นบวกใครจะเป็นลบหนูก็ดูว่ามันเหลืออะไรเหลือลบ แสดงว่าต้องมีลบมากกว่าบวกนี่ลบนี่บวก ก็ต้องเป็นลบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดมาจากตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอะไรคะบวกหนูเช็คอีกรอบนึงนะลูกตรงนี้ก็ได้ ห้าเอ็กซ์ ตรงนี้ได้ลบ ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ ต่างกันลบ สิบหก เอ็กซ์ เท่ากับตรงกลางนะอันนี้ก็ต้องแยกได้แบบนี้นั่นเองค่ะ